สวัสดีค่ะ กรสาวเกาะชาแนลเนาะจ้ะ <laughs> มื้อนี้มาอัปเดตสวนผักเนาะจ้ะ แปลงถั่วของเราจ้ะ มาอัปเดตแปลงถั่วเนาะจ้ะเนาะ แปลงถั่ว แปลงถั่ว ถั่วก็อัน อุ๊ยบ่แม่นพอเก็บแล้วติ พอเก็บแล้วจ้า <laughs> มามื้อนี้พอเก็บแล้ว ถั่วพอเก็บแล้วจ้ะ ก็สิมีอ่า ขุมตายอยู่เนาะจ้ะ ก็บ่รู้คือกันว่าสาเหตุหยัง ฝนตกดู๋หรือว่าเขาเป็นโรคก็บ่รู้เนาะจ้ะเนาะ ขุมตายหลายขุมอยู่ แปลงนี้ อ่า งวดที่แล้วก็ปลูกไปตายขุมหนึ่งอยู่ แต่ก่อนก็ปลูกอีกเนาะจ้ะ แปลงนี้ก็บ่รู้คือกันว่าเป็นอิหยังสาเหตุหยังเนาะจ้ะเนาะ ก็มีอันสิพอได้เก็บแล้ว <laughs> ถั่วถั่วถั่วสิพอได้เก็บแล้วจ้า ออเดอร์ ออเดอร์มาตั้งแต่เดือนที่แล้ว ก่อนว่าบ่ทันได้อันนั้นอยู่ บ่ทันได้อัน อันนั้น อันขึ้นค้างอยู่บักถั่วก่อนว่าจั่งซี้ เพราะมันปลูกต่อต่อกันบ่ได้เนาะจ้ะ อ่า ถั่วนี่ปลูกต่อต่อกันบ่ได้เพราะเป็น เขาสิเป็นเพลี้ยแดงเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะสังเกตเบิ่ง นี่เพลี้ยแดง เอ่อ ใบเหลืองเหลืองจั่งซี้เนาะ เพลี้ยแดงมาคราวเดียวเด้อจ้ะ ถั่ว ถั่วเราสิเก็บได้บ่โดนเนาะจ้ะ เราสิเก็บได้เดือนหนึ่งแล้วก็เพลี้ยแดงมาเขาก็ตายเนาะจ้ะเนาะ อันนั้น อันปลูกอันถั่วนี่กำไรได้บ่หลายดอกจ้ะ เพราะว่าอั่น เราก็เฮ็ด อั่น ผสมผสานกันไปเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างผสม อุ๊ย ถั่ว เฮ็ดหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างผสมกันไป เพราะว่าอั่น อั่น ลูกค้าจั่งซี้นะ เขาเจ้าอยากได้ถั่วจั่งซี้แหม อยากได้ถั่วอยากได้กระเจี๊ยบหยังจั่งซี้ เราก็ปลูกให้เขาเจ้าจั่งซี้นะจ้ะ บ่แม่นว่าเราสิปลูกอย่างเดียวจั่งซี้นะจ้ะ <laughs> ปลูกหลายหลายอย่างให้ลูกค้าเนาะจ้ะเนาะ อ่าจ้ะ ผสมผสานกันไปเนาะจ้ะ กำไรได้บ่หลายแต่เราก็คือเปลี่ยนหน้าดินปลูกเนาะจ้ะเนาะ แล้วเราก็ปลูกต่อต่อกันไปบ่ได้จั่งซี้นะจ้ะ อันนั้น <laughs> พอเก็บแล้วพอเก็บแล้วนี่ถั่ว อันนั้นนั่น เปลี่ยนหน้าดินไปนำแล้วก็ อั่น แม่นว่าเป็นเพลี้ยหลายแต่ก็อยากปลูก ห่าลางเที่ยเราก็กินจั่งซี้นะจ้ะ อ่าจ้ะ สาเหตุเนาะจ้ะเนาะ คันปลูกอย่างเดียวนี่ก็คือตลาดไปบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> เคยแล้วจ้ะ แต่กี้เคยปลูกผักบุ้งเป็นสิบกว่าแปลง ยี่สิบกว่าแปลง บัดนี้ โอ๊ย ตลาดตันเนาะจ้ะ ก็คือลูกค้ากินบ่หวาดบ่ไหว <laughs> กินจนว่าเบื่อจั่งซี้นะจ้ะ ก็เลยไปบ่ไหว ก็เลยเราก็ต้องเปลี่ยนสลับกันปลูกนำเนาะจ้ะเนาะ โอ๊ย เหงาอั่น บ่รู้คือกันจ้ะว่าเขาเป็นหยังคือตายเนาะจ้ะเนาะ อั่น ขุมนี้ อั่น มีสองสามต้นที่ตายเนาะจ้ะเนาะ ตายก็บ่เป็นหยังจ้ะ ปล่อยเขาไป <laughs> เราก็เก็บอันที่ นี่จ้ะ เป็นถั่วพันธุ์ของฟิลิปปินส์เนาะจ้ะเนาะ ก่อนบ่ได้เอาพันธุ์มาจากไทยเด้อจ้ะ อ่า กลับบ้านรอบที่แล้วนี่บ่ได้เอาพันธุ์มาเลย <laughs> แต่ โอ้ย มันสิมีอั่น อันเขาสิพัน อันนี้แหมเขาสิพันนี่จ้ะ พันลูกเนาะ สิพันลูกเราก็เอาออก ถั่วถั่วถั่วพอเก็บแล้วจ้ะ แปลงนี้ก่อนปลูกก่อนหมู่เนาะจ้ะเนาะก็เลยใหญ่ก่อนหมู่ก่อนปลูก รอบนี้อ่าคล้ายๆว่าสองแปลงครึ่งซะไป <laughs> ปลูกสลับกันไปเนาะจ้ะ อั่น คันเราปลูกต่อต่อกันไปก่อนก็อยากปลูกเป็นชุดเป็นชุดไปอยู่เดะ ชุดนี้เบิด ชุดนี้เบิด แล้วก็แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้เนาะจ้ะ เพราะว่าเพลี้ยแดงเขาสิไปซุหม้องเลย เพลี้ยแดงนั่นเบิ่งอั่นลม ผลของลมเนาะจ้ะเนาะ ลมจะว่าใบแห้ม นี่จ้ะ ผลของลม เพราะเพลี้ยแดงนั่นเขาสิไปซุหม้องเลย เขาสิไปผักบุ้งไปหั้นไปนี่เนาะจ้ะเนาะ ก่อนก็เลยหยุดยั้งไว้ก่อน ก็คือปลูกอั่นรอ รอเป็นชุด ปลูกเป็นชุดเป็นชุดไปจั่งซี้นะจ้ะ คือว่าคันเราปลูกหลายเพลี้ยแดงแล้วก็ ก็บ่คุ้มค่าเราเนาะจ้ะเนาะ เคยปลูกเคยทดสอบปลูกแล้ว ปลูกอั่นคันเพลี้ยแดงมาปึ๊บ ห่าห่าลางแปลงนั่นเก็บได้แค่อาทิตย์เดียว แล้วก็อั่น เขาก็ตายไปเลยจั่งซี้นะจ้ะ เพราะเพลี้ยแดงมึ อันนี้เป็นเครือเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ เดี๋ยวก่อนจั่งค่อยเอาเอามาออก มันต้องเฮ็ดสองมือเนาะจ้ะ ก่อนก็ย้านยอดหัก ต้องเอาพันธุ์ออก อันนั้น นี่ล่ะจ้ะ เราก็เรียนรู้ไปนำเนาะ เฮ็ด อั่น เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยก็มาเอา เอ่อ คันปลูกต่อต่อกันไปจั่งซี้นะจ้ะ เรียนรู้ไปตาย <laughs> โอ้ย หาสาเหตุบ่ได้ นี่หน่วย หน่วยพันธุ์ก็หลายอยู่จ้ะ เดี๋ยวก่อนค่อยสิมาเอาออกทีหลังเนาะจ้ะเนาะ เคลียร์พันธุ์หน่วยจั่งซี้นะจ้ะ บ่รู้คือกันสาเหตุอะไรทำไมถึงตาย ตายก็เรื่องของเขา <laughs> หาสาเหตุบ่ได้ <laughs> จะได้เอาเครือขึ้นหลายอยู่จ้ะนี่จ้ะ พอได้เก็บอยู่จ้ะ บ่ดกคักแต่เราก็พอได้เก็บเนาะจ้ะเนาะ ถั่ว อั่น อันนี้ซะมาเครื่องแปลงซะไปเครื่องแปลงเพราะว่า อันนี้ก็ปลูก อ่า กระเจี๊ยบ ปลูกกระเจี๊ยบ ตอนนั้นคาอิหยังบุ อ๋อ ปลูกถั่วคือกันจ้ะ หม้องนี้ก็ปลูกถั่วคือกันจ้ะ แต่ว่า อั่น เขา อั่น ขึ้นคุ้มละต้นสองต้นจั่งซี้นะจ้ะ เพราะว่าข้อยใส่หยอด หยอดคุ้มละห้าเนาะ บัดนี้หนูมากินจนลืมคาว หนูมากินก็เลยถอน ก็เลยถอนมาใส่แปลงนี้เนาะจ้ะเนาะ มันห่าง มันห่างคักก็เลยถอนมาใส่แปลงนี้ อ๋อ ก่อนก็ว่าอยู่ก่อนคือปลูกครึ่งต่อครึ่งจั่งซี้ บัดได้แท้หนูกินก็เลยถอนมาใส่เนาะจ้ะเนาะ ถอนมาใส่นี่จ้ะ ซุมต้นถอนมาใส่บ่ทันได้ อั่น ขึ้นยอดอยู่ นี่จ้ะ อั่นต้นถอนมาใส่สิสังเกตได้เลย อันนี้ปลูกรุ่นเนาะจ้ะ ปลูกทีหลังก็เลยบ่ทันได้ออกดอกแปลงนี้ แปลงนี้บ่ทันได้ออกดอกนะจ้ะ แปลงนี้ปลูกทีหลังก่อนก็ว่าอยู่ อันปลูกแล้วก็ลืมคาว <laughs> อ๋อกำลังออกดอกนี่จ้ะนี่ อันแปลงนี้ก็กำลังออกดอกแล้วจ้ะ ดอกสีม่วงนะจ๊ะเนาะจ้ะ กำลังออกดอกแล้วนะจ๊ะ ถั่วกำลังออกดอกแล้วจ้ะ นี่จ้ะคันปลูกก็คือฟ้าวปลูกพร้อมกันไปเลยสินะจ๊ะทีละสองแปลงสามแปลงไปเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าคันคันก่อนก็อยากปลูกเป็นชุดเป็นชุดไปอยู่คันชุดนี้เบิดแล้วก็ไปเก็บอีกแปลงอื่นจั่งซี้นะก็ก็อยากเฮ็ดจั่งซั้นอยู่แต่ว่ามัน มันเฮ็ดบ่ได้เนาะจ้ะเพราะว่าอั่นเพลี้ยมันสิไปพร้อมกันเลย คันขึ้นแปลงหนึ่งปึ๊บมันก็สิไปเลยจั่งซี้นะจ้ะ ไปเร็วคือหยังนี่ก่อนก็เลย อั่นต้องรอให้เพลี้ยแดงเบิดจากสวนก่อนเนาะจ้ะหยุด ต้องหยุดก่อนประมาณสองสามเดือนพู้นล่ะจ้ะก่อนจะค่อยเริ่มปลูกเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะสาเหตุที่เราปลูกต่อต่อกันไปบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ อยู่ซื่อยอดอั่น ยอดเหี่ยวตายเดะจ้ะจักแม่นหยังมากัดเนาะ <laughs> กำไรบ่อั่นถั่วนี่กำไรบ่หลายแต่เราก็เฮ็ดไปเพื่อเจ้าของได้กินนำ แล้วก็อั่นให้ลูกค้าที่สั่งเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ปลูกให้ลูกค้าที่สั่ง <laughs> ตาอยากหัวเนาะ เขาเจ้าสั่งมาแล้วล่ะก่อนก็เลยบ่บ่ทันได้มีอยู่บักถั่วจั่งซี้นะจ้ะ ถั่วส่วนมาก อ่า ก่อนสิขายให้ อ่า ให้เพื่อนเนาะจ้ะ เพื่อนคันออเดอร์มาหลังบ้าน ก่อนก็สิขายเนาะจ้ะ ก่อนบ่ได้ขายนำซุปเปอร์มาร์เก็ตเด้อจ้ะ ถั่วนี่ อั่น บ่ได้บ่ได้ไปส่งนำซุปเปอร์มาร์เก็ตส่วนมากขายจ้ะ ขาย อั่น ให้เพื่อน เพื่อนสิออเดอร์มาเลยจ้ะ ห่าลางเที่ย อั่น โพสต์ ก่อนโพสต์ขายใน อั่น ช่องฟ้าฟ้าเนาะจ้ะ อั่น ช่อง อั่น เฟซนั่นล่ะจ้ะ นั่นล่ะก่อนสิโพสต์ขาย ห่าลางเที่ยบ่ได้โพสต์ อั่น ลูกค้าเขาก็ถามเลยว่ามีผักหยังแหน่ มื้อใดคันโพสต์นั่นล่ะก็คือ ขี้คร้านตอบข้อความ <laughs> ข้อความเต็ม <laughs> ลูกค้า อั่น สิทักมาถามคุณมีผักอะไรบ้างจั่งซี้นะจ้ะ เราก็ต้องได้บอกเพิ่น <laughs> ว่ามีผักหยังแหน่ มื้อใดเข้าเมืองจั่งซี้นะจ้ะ นั่นล่ะจ้ะ ข้อความหลังบ้านเต็มเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเพื่อนสิทักมา มีผักอะไรบ้าง <laughs> นี่จ้ะ แล้วแปลงหนึ่งพู้นน่ะอยู่พู้นเนาะจ้ะ แปลงบักถั่ว จะมาอัปเดต สวนถั่วให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อ่า กำลังออกดอกแล้ว อันนี้ก็ อันนี้แต่กี้ก็ปลูกแตงเนาะจ้ะ ก่อนบ่ทันได้เอา อั่น ขี้ อั่น ไก่มาใส่อยู่ แต่กี้ก็ปลูกแตงบัดนี้แตงมันบ่เป็นลูกเนาะจ้ะ ช่วงนี้แตงบ่เป็นลูกเห็นบ่ อ่า ก็ปลูกแตงก็อกหักจากแตงเพราะว่าช่วงนี้แตงบ่เป็นลูก <laughs> งงบ่ แตงบ่เป็นลูกจ้า บ่ได้ผลเลยจ้ะ ช่วงนี้ก็ก็เลย ถอนออก ถอนแตงกวาออกแล้วก็ปลูกกระเจี๊ยบเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ มันก็สิใหญ่บ่ทันกันแหน่ นี่จ้ะกำลังออกแล้ว ถั่วเรากำลังออกแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ถั่วกำลังออกแล้ว เออกำลังออกแล้วจ้ะ อันนี้ก็พริก อันนี้ก็อันกระเจี๊ยบเนาะจ้ะ กระเจี๊ยบ อันนี้อันผักบุ้งไว้ท่าให้อันหมู <laughs> หญ้าข้อยก็บ่รกเลยจ้ะ ปล่อยไว้เลย <laughs> มันรกแน่เนาะจ้ะ อันนี้ก็กระเจี๊ยบเนาะจ้ะ กระเจี๊ยบตัวอัน อันถอนหญ้าเขาได้แล้วเนาะจ้ะ ช่วงกลางๆนี่จ้ะ นี่ดอกกำลังมาอีกเนาะจ้ะ นี่จ้ะแปลงที่สามของเฮาเนาะจ้ะ นี่จ้ะปลูกแค่สามแปลงส่ำนี้ล่ะจ้ะ พอแล้วจ้ะ ถั่วกำลังออกดอก นี่ล่ะจ้ะ มาอัปเดตสวนผักให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ โอเคเด้อค่ะ ก่อนก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะจ้ะ ที่มาส่งกำลังใจให้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ถั่วกำลังออกแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะ บ่ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์หรือกด ซับสไครบ์เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้ะ เดี๋ยวก่อนจะไปถอนหญ้าแล้ว หญ้านี่จ้ะ หญ้าก็มาหลาย จะเริ่มถอนหญ้าแล้วจ้าเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจกล้วยก็กำลัง ฝนช่วงนี้ฝนตกตลอดเลยเนาะจ้ะ โอ้ย กระเจี๊ยบมาอัปเดตสวนให้เบิ่งนะจ้ะ อันนี้โหระพา <laughs> อันหญ้าตรงนี้ก็เอาไว้ <laughs> โหระพานะจ้ะ บ่ทันได้ถอนแล้วอยู่ <laughs> งานหลายจ้ะ กระเจี๊ยบเนาะจ้ะเนาะ กระเจี๊ยบนี่ อ่า ก่อนก็ อั่น ห่าเที่ยก็ขายให้ซุปเปอร์ ห่าเที่ยก่อนก็ อั่น เพื่อนเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนออเดอร์มาหลังบ้านก่อนก็ อั่น ขายส่งตามออเดอร์ คันเหลือจากออเดอร์ก่อนก็จะค่อยได้ขายนำซุปเปอร์เนาะจ้ะเนาะ ซุปเปอร์ ซุปเปอร์ ซุปเปอร์มาร์เก็ต คันแม่นบ้านเราก็คือซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะจ้ะเนาะ คล้ายคล้าย อ่า ห้างอะจ้ะ คันแม่นบ้านเราก็ห้างเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ กำลังออกดอก ออกหยังกระเจี๊ยบเนาะจ้ะเนาะ ที่ก่อนสิได้ถอนหญ้าเลยจ้ะ ถอนหญ้าจ้ะ อันนี้กระเจี๊ยบเป็นกระเจี๊ยบเหลี่ยมมันมีสองพันธุ์ อันนี้ก่อนไปขอพันธุ์เขาเจ้ามาปลูกจ้ะนี่ อัปเดตสวนผักให้เบิ่ง อันนี้ก็โหระพา เอาเอาอัปเดตสวนผักให้เบิ่ง อุ้ย อั่น เก็บได้หลาย อั่น เดือนแล้วเดะจ้ะ อันนี้ไคอยู่ เขาเป็นเรื่อยเรื่อย ปกติเขาบ่ได้โดดปานนี้เดะ เขาสิมีแมงมาจ่อ แมงมาจ่อคราวเดียว อันนี้ยังมีหมากมีหยังเนาะจ้ะเนาะ มีหมากมีผลให้เก็บอยู่ อันนี้ อั่น มะระจ้ะ มะระ มะระก่อนคั่วใส่ไข่เนาะจ้ะเนาะ ก่อนบ่ทันได้ทดสอบกินแบบดิบดิบเบิ่งเดะ ว่าสิเป็นจั่งใด ก่อนบ่ทันได้ทดสอบกินแบบดิบดิบคือจั่ง อ่า หลายหลายท่านกินอยู่เดะ <laughs> ก่อน ก่อนมีแต่คั่วใส่ไข่แหมจ้ะ ก่อนมีแต่คั่วใส่ไข่เนาะจ้ะ นี่จ้ะ มาอัปเดตสวนผักให้เบิ่งเด้อจ้ะ ชีวิตติดเกาะในต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ ปลูกผักปลูกหญ้าจั่งซี้ล่ะจ้ะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ <laughs> มื้อมื้อก็ถ่ายสวนผักให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ สวนผักให้เบิ่งเนี่ยจ้ะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ อืม บักพริก อ่า ก่อนเก็บลูกเขียวๆไปเนาะจ้ะ เก็บลูกเขียวๆไป อั่น อั่น เขาก็กำลังสิ อั่น เป็นดอกเป็น อัน เป็นดอกชุดใหม่ เป็นดอก อ่า เป็นลูกชุดใหม่มาเนาะจ้ะเนาะ เป็นลูกชุดใหม่มาจ้ะ อยู่นี่ก่อนก็เก็บแบบเขียวๆขายเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ มีเพลี้ย อุ้ย คือจั่งขี้บงเลย มีเพลี้ยมีบง อ่า มาอยู่เลยจ้ะ ตะไคร้ สาเกคือบ่มีหมาก สาเกก็บ่คัน งวดนี้รอบนี้บ่มีหมากเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ <laughs> ไปแล้ว ไปหลายรอบแล้วก่อน มีแต่ว่าสิไป นี่จ้ะ อัปเดตสวนผักให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มะระ มะระกล้วย สิได้ล้างถังน้ำ เปลี่ยนถังน้ำนำเนาะจ้ะ ถังน้ำ สิได้ล้างถังน้ำ เร่งงานใส่ปีใหม่เนาะจ้ะ เร่งงานใส่ปีใหม่ แต่ก็พยายามไปหา อ่า ไปหาเพื่อนๆพี่ๆอยู่จ้ะ ก่อนส่วนมากบ่ได้เข้าไปในไลฟ์สดเด้อจ้ะ ช่วงนี้บ่ได้เข้าไปในไลฟ์สดเนาะจ้ะ ก่อนสิ อั่น ช่วงก่อนเฮ็ดสวนนี่ล่ะ ก่อนก็สิเปิดคลิปพี่ๆเพื่อนๆไว้ <laughs> พริกอันนี่จ้ะ ลูกใหม่เขาก็กำลังมาอยู่ อันดอกอันใบกูดแหน่แต่ว่าก็มีดอก อันมึงก็ไปจับขี้บง อ่า ก็มีดอกมีอั่นผลมาอยู่จ้ะ บางเที่ยก็ใบกูดเนาะจ้ะเนาะ ผักบุ้งไกลแล้วไกลแล้ว <laughs> เอากันนะ มา พาย่างเบิ่งสวนกันนะ เอ่อ อันนั้น บักหุ่ง <laughs> บักหุ่งเนาะจ้ะเนาะ บักหุ่งหั้น อันนั้นบ่ได้ตั้งใจมาปลูกอยู่นี่เนาะ มันเป็นอั่น ที่แรกมันอยู่ในถุง บัดนี้เอาไปมาบ่ได้ไปกวนปลูกก็เลยมาปลูกจั่งซี้เลยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ปลูกแซมกันไป มีโหระพาก็ปลูกแซมกันไปเนาะจ้ะ กระเจี๊ยบเนาะจ้ะ โอ้ย สวนผัก <laughs> มาอัปเดตให้เบิ่งเอาซะนะ สวนผักกะเพราเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ แต่ละมื้อแต่ละวันมาอัปเดตให้ ที่แรกพาเบิ่งแต่บักถั่วบัดนี้ก็เลยยาวไปเลยเนาะก่อนเนาะ โอ้ โอเคค่ะ <laughs> ไปอีหลีอีหลอไปแล้วค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มะเขือของเราก็มีเด้ <laughs> ปลูกพอได้กินจ้ะ ลูกบ่ดกแต่เราก็พอได้กินกับตำบักหุ่งเนาะจ้ะ อู้ย เด็ดมะเขือเนาะจ้ะ มะเขือเปาะเปาะกะเทาะอ่อนแว่น อันนี้มะเขืออีกจุดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง <laughs> ต้นน้อยๆ มันจะกำลังจะออกลูกเด้อจ้ะออกดอกแล้ว มะเขือของเฮาออกดอกแล้วจ้ะ นี่จ้ะบ่มีเผิ้งบ่มีเผิ้งให้จับเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่เขาสิจับจักลูกเนาะจ้ะ นี่จ้ะ <laughs> เก็บมะเขืออุ้ย อึบต้องได้เอากรรไกร ต้องได้กรรไกรมา พูนหน่วยหนึ่งอยู่ต้นพู้นน่ะ หน่วยหนึ่งอยู่ต้นพู้นเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอ่อนอยู่หน่วยนี้อ่อนอยู่บ่ทันได้เก็บดอกจ้ะ นี่จ้ะหน่วยนี้อ่อนอยู่ <laughs> หน่วยบ่สวยอุ้ย เอ้าเขาก็เป็นจั่งซี้เบิ่ง อุ้ยมะเขือแปลกเด้อจ้ะเขาคือเป็นหน่วยแล้วก็หน่วยน้อยๆออกมาจั่งซี้ <laughs> มะเขือแปลกอุ้ย ตายแล้วโอ๊ยโอ๊ยขอโทษขออภัยใช้คำบ่สุภาพอันนั้น อ่าอุ้ยเสียดายดอกนี่ร่วงก่อนจับแรงเกินไปเนาะจ้ะบ่ บ่น่าเลยเสียดายแรงเสียดายแรง ดอกนี่ร่วง ผักบุ้งแปลงนี้คือ สะ สะระแหน่ โอ้ยเสียดาย เสียดายแรงเสียดายแรงเฮ็ดอ่า เฮ็ดอ่า ดอกมะเขือร่วง <laughs> ชีวิตเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ กระเจี๊ยบแปลงใหม่ของเราเนาะจ้ะ Goneสาวเกาะชาแนลเนาะจ้ะ พามาชมสวนเนาะจ้ะหนีจากทะเลเราก็มาสวนเนาะจ้ะ นี่จ้า กระเจี๊ยบโอ้ยแปลงนี่รกหญ้าบ่ทันได้ทันอยู่มารกหญ้าซอย <laughs> งานหลายแรงเนาะจ้ะเนาะ รกหญ้าอันนั้นก็รกได้น้อยหนึ่งแปลงนั้นก็ทันได้แล้ว นี่จ้ะโอ้ยผักของเรา มีอันมีคนเฝ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยจ้ะ <laughs> มีคนเฝ้ายี่สิบสี่ชั่วโมง พาชมบรรยากาศสวนผักเนาะจ้ะเนาะ ผักบุ้งแปลงนั้นเลี้ยงก็ตัดให้หมูเนาะจ้ะ นี่จ้ะบรรยากาศสวนเฮาพู้นกระเจี๊ยบแปลงหนึ่งหก <laughs> อ่าบ่ทันได้รกหญ้าเนาะจ้ะโอ้ยบ่มีเวลาเอาผักเอาหญ้า เบิ่งแหน่อันนั้น ผักบุ้งก็พอตัดแล้วเนาะจ้ะ นี่จ้ะกระเจี๊ยบของเรากำลังสิออกลูกเนาะจ้ะ ออกอัน อ่า ออกดอกออกผลกำลังสิออกลูกจ้ะแต่ว่ารอเขารอให้ก่อน ถอนอืม ต้นน้อยๆก็กำลังออกเด้อจ้ะกำลังออกต้นน้อยๆของแท้ <laughs> กะเพราก่อนว่าสิพามาเบิ่งกะเพราเนาะจ้ะเนาะ <laughs> กะเพรากะเพราจ้า กะเพรานี่ก่อนสิได้ตัดอ่า ตัดอัน ดอกออกก่อนเด้เบิ่งบักเขือก่อนไปเก็บบักเขือมา อ่า มันแก่ แล้วเนาะจ้ะเนาะ กินบ่ทันนะจ๊ะ <laughs> กะเพรานี่กินบ่ทัน กะเพราเยอะนะจ๊ะกะเพราเยอะ แปลงพู้นก่อนสิได้ถอนถิ้มนะจ๊ะก่อนที่อันก่อนที่ปลูก แปลงต่อๆไปน่ะก่อนสิได้ปลูกอ่า เพราะมันหลายโพดกะเพรามันหลายโพด อ่า ก่อนจะได้ปลูก อ่า กระเจี๊ยบเนาะจ้ะ ก่อนจะได้ถอนออกอยู่ กินบ่ทันดอกจ้ะ กะเพรา ผู้ใดบ่มีกะเพรามาเอาเด้อจ้ะ อันบ่แม่นกะเพราไทยดอกก่อนคิดว่าเดะนี่ ก่อนขออยู่อัน ก่อนอันไปพ้อ ไปพ้อกะเพราเขาเจ้าหน่วยแก่ก่อนก็เลยเอามาหว่านมาปลูกเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้เอากะเพราไทยมาปลูก อันนี้กะเพราอิหยังบุ แต่ก่อนเห็นว่ามันเป็นต้นกะเพราก่อนก็เลยขอมาปลูกเนาะจ้ะเนาะ เห็นอยู่เรือนคนก่อมีเนาะจ้ะ ตอนที่มาใหม่ๆนี่จ้ะ ขอเขาเจ้ามาปลูกมาเนี่ย ยืนงงอยู่ในดงกะเพรา <laughs> ก่อนจะได้ อ่า ลูกเขาแก่เนาะ ลูกเขาแก่เขาก็อั่น เขาก็ร่วงออกจั่งซี้นะ ร่วงมาเนาะจ้ะ นี่กะเพรา ลูกเขาแก่เขาก็ร่วงมาแล้วจ้ะเนาะ อันนี้ ข้างเรือนปลูกผักข้างบ้านเนาะจ้ะ บักเขือ อ่อนซอนบักเขือเจ้าของได้กินสองหมากก็พอใจแล้วจ้ะ อืม เบิ่งแหน่ มีซุหม้องเนาะจ้ะ รกแรง <laughs> พามาเบิ่งสวนกะเพรา ผู้ใดบ่มีกะเพรากินมาเอาเด้อจ้า ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างนะจ้ะ ที่กินได้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพามาชมสวน อืม มีซุหม้องกะเพรานี่ หม้องนี้อั่น แต่กี้เป็นทางย่างบัดนี้กะเพรา ปะ กะเพราคลองเนาะจ้ะเนาะ ก่อนก็เลยสิย่างบ่ได้ นี่จ้ะมาลกหญ้าลกยุงซอยก่อนเด้อนี่ ผู้ใดว่าง <laughs> เอาหญ้าบ่ทันแล้วจ้ะ เอาหญ้าไม่ทันแล้ว จ้ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ พามาเบิ่งสวนเนาะจ้ะ ชมสวน อ่า มะละกอแต่กี้อั่นปลูกในถุงนี่ล่ะ แต่ว่ารากเขาอันนั้นก็เลยได้ปลูกอยู่นี่เลยนี่จ้ะ เอาอั่นซ้ำไว้ มะละกอ เห็นเขาอั่นออกดอกแล้ว ก็เลยนั่น ผักบุ้งที่เรานั่นใหม่ เบิ่งพริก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  พริกชีวิต <laughs> นี่จ้ะ พามาชมสวนนะ พริกหนึ่งต้นนะจ๊ะ พริกหนึ่งต้นของเรา พริกพริกเด้อค่ะ พริกเนาะจ้ะเนาะ บางต้นก็มีมดขึ้นอยู่เนาะจ้ะ พริกพริกพริก พามาชมสวนพริก พริกเนาะจ้ะ อันนี้ก็พริกต้นน้อยอีก อ่า อยู่ดีๆ อั่น โหระพาเขาก็ขึ้น เขาขึ้นนอกกระถางเนาะจ้ะเนาะ อยู่ซื่อเขาสอดมา บัดนี้ อั่น ก่อนเห็นเขางามข้อยก็เลยจ่งไว้เลยจ้ะนะจ้ะ เหง้าโหระพา อันนี้โหระพาฝรั่งเด้อจ้ะ โหระพาฝรั่ง โหระพาฝรั่ง โหระพาไทยก็มีอยู่ พามาเบิ่งโหระพาฝรั่งนะจ๊ะ นี่จ้ะโหระพา อ่าหญ้าเอาบ่ทันเด้อค่ะมาถอนหญ้าใส่ก่อนแน่ <laughs> มึงเนี่ยก่อนถอนหญ้าบ่ทัน <laughs> งานหลายค่ะงานหลายฝนตกดูอันนั้นอันนี้ก็อันถั่วเนาะจ้ะถั่วเฮาใส่ปีใหม่เฮาสิทันบ่ ถั่วเฮาสิใส่ปีใหม่โอ้อันนี้เล็กอันเอาออกปลูกบ่พริก นี่จ้ะถั่ว เฮาจะทันบ่ อันนี้อ่ามะระได้โดนแล้วเด้มะระ ยังมีลูกอยู่เนาะจ้ะเนาะ มะระของเฮายังมีลูกอยู่ ตะไคร้จ้ะตะไคร้ <laughs> เห็นพี่สรกิจว่าตะไคร้แพงเนาะจ้ะเนาะทางพุ่น มาเอาตะไคร้เด้อจ้าพี่สรกิจ <laughs> ขอเอ่ยชื่อเนาะจ้ะขอเอ่ยชื่อ อ่า มะระ อึ๊บ นี่จ้ะมะระกับพ่อได้กินอยู่เด้ นี่จ้ะเขามีลูกอ่าน้อยหน่อยน้อยแน่ โอ้ยก่อนนึกว่าก่อนจะได้ถอนออกแล้วคนเห็นลูกอยู่ก็เลยจงไว้อยู่เนาะจ้ะเนาะ มะระของเฮากำลัง ใส่อ่า กำลังจะนั่นแดดออกแล้ว <laughs> อันนี้ผักปังผักปังก็มีได้ก่อนพ่อได้เก็บยอดกินอยู่อันนี้หอมแบงบ้านเฮาล่ะจ้ะตัวนี้น้อยเนาะจ้ะพ่อ กลับมาจากไทยแค่อยู่เขาหลอดเนาะจ้ะเนาะหอมแบงก่อน แค่อยู่เขาหลอด มะละนะจ้ะ มะละกันมีอันหน่วยน้อยๆพุ่นจ้ะหน่วยกำลังมาอยู่เนาะจ้ะเนาะ จ้ะพริกต้นหนึ่ง พริกอีกต้นหนึ่งเนาะจ้ะพริก พริกมีอยู่ซุหม่องซุบ่อนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งต้นบักกูดใบบักกรูด ต้นบักกูด <laughs> นี่จ้ะ โอเคค่ะก่อนขอขอบคุญขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเด้อค่ะที่มาส่งกำลังใจให้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ พริกมีอยู่ซุหม่องตะไคร้ก็มีซุอยู่ซุหม่องเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะที่มาส่งกำลังใจให้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตแบบเกาะจั่งซี้ล่ะจ้ะ อันนี้โรสแมรี่เนาะจ้ะเนาะ คันย่างอ้อมสวนนี่รับรองว่าคลิปชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ก่อนก็เลยถ่ายมื้อละเล็กมื้อละน้อยไปนะจ๊ะ พู้นอันทางนี้ก็สวนพริกเนาะจ้ะเนาะล้อรถของเราพู้นน่ะคันว่าสิอันลงจากคลิปพู้นล้อรถทางพู้นไปอีกก็มีอีกเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ถ่ายมื้อละเล็กมื้อละน้อยเนาะจ้ะเนาะอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้ออันนี้ก็ต้นสาเก อ่าต้นสาเก อ่าเบิดลูกเนาะจ้ะช่วงนี้เบิดลูก ลูกบ่ทันได้มาอีกเนาะจ้ะเนาะต้นสาเก ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะที่มาส่งกำลังใจให้ก่อนเลยจ้ะ อันนี้โรสแมรี่เนาะจ้ะ <laughs> โอ้ยว่าสิจบคลิป พริกเนาะจ้ะพริกก็กำลังโป พริกจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นพริกของเรา <laughs> พริกพริกพริก ไปแล้วค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ อุ้ย เหมือนซ่อนพริกเจ้าของนำ <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ